ที่เราได้ข้อมูลมานี่น่าสนใจมากเลย เป้าหมายวันนี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจความสำคัญจุดเด่นของวัดนี้นะคะ ที่เขาฟื้นฟูกันขึ้นมา แล้วจุดที่แบบว้าวมากๆเลยก็คือ วัดนี้เคยร้างไปต้อง700 ปีแน่
ครับใช่ครับ เรื่องการฟื้นฟูวัดร้างนี่โดยเฉพาะที่ร้างไปนานถึง 700 ปีให้กลับมามีพระจำพรรษาได้อีกครั้งในปี 2545 เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องใช้ ทั้งความพยายาม ความศรัทธาสูงมากๆครับ ไม่ใช่แค่ซ่อมสร้างนะ แต่มันเหมือนกับปลุกสถานที่ให้มีชีวิต คือเชื่อมประวัติศาสตร์เข้ากับปัจจุบันเลย อันนี้สะท้อนความตั้งใจในการสืบทอดมรดกทางพุทธศาสนาจริง ๆ ครับ
ค่ะ แล้วความพยายามนั้นก็ ดูเหมือนจะสำเร็จมากๆด้วยนะคะ เพราะข้อมูลบอกว่าวัดได้รับรางวัล เป็นวัดพัฒนาตัวอย่าง แล้วก็วัดพัฒนาดีเด่นด้วย รางวัลพวกนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะเกี่ยวกับบทบาทของวัดตอนนี้
ถูกต้องครับ รางวัลนี้สำคัญนะ โดยเฉพาะวัดพัฒนาดีเด่นเนี่ย มันบอกว่าการฟื้นฟูไม่ได้หยุดแค่ตัวโบสถ์วิหาร หรือกิจกรรมศาสนา แต่วัดได้กลายเป็น ศูนย์กลางการพัฒนาของชุมชนจริง ๆ ครับ แสดงว่าการจัดการเขาดี แล้วก็ที่สำคัญเลยนะ ชาวบ้านมีศูนย์ร่วมแข็งขันมาก การพัฒนามันเลยไปทั้งเรื่องวัตถุเรื่องจิตใจ แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ด้วยครับ
อ๋อ ค่ะค่ะน่าสนใจมากเลยค่ะ ที่ไม่ได้เป็นแค่แบบศาสนสถานอย่างเดียวแต่เป็นศูนย์กลางชุมชน ทีนี้ถ้าเรามองเรื่องสถาปัตยกรรมบ้างนะคะ ที่เป็นหลักฐานเก่าแก่เลย ข้อมูลพูดถึงพระเจดีย์องค์หนึ่ง เป็นศิลปะล้านนาตอนต้นผสมพม่า ถึงจะเหลือแค่ซากปรักหักพัง แต่ก็ยังสำคัญอยู่ใช่ไหมคะ
สำคัญอย่างยิ่งครับ แม้จะเป็นซากนะ แต่เจดีย์องค์นี้เหมือนเป็น บันทึกประวัติศาสตร์ที่จับต้องได้เลย การผสมผสานศิลปะล้านนาตอนต้นกับพม่าเนี่ยมันอาจจะชี้ถึงความสัมพันธ์ในอดีตได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปกครอง การค้า หรือแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกัน คือการที่ศิลปะสองแบบมาเจอกันในเจดีย์เดียวเนี่ยเป็นหลักฐานชั้นดีเลยครับ รอการศึกษาเพิ่มเติม แต่ถึงจะเป็นซาก มันก็เปิดให้เราจินตนาการถึงอดีตได้เยอะเลย
การตีความจากซากนี่ก็น่าสนุกไปอีกแบบนะคะ และนอกจากเจดีย์ที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์หลักแล้ว ข้อมูลยังบอกอีกว่า วัดมีอีกบทบาท คือเป็นที่รวบรวมโบราณวัตถุ เครื่องใช้พื้นบ้านด้วย
นะครับ บทบาทมีก็สำคัญมากเหมือนกัน เพราะมันเชื่อมวัดเข้ากับชีวิตคนในชุมชนจริง ๆ พวกข้าวของเครื่องใช้โบราณต่างๆ ที่ชาวบ้านเอามาบริจาคกัน ทั้งเครื่องมือทำกิน เครื่องปั้นดินเผา ของใช้ในบ้าน อะไรพวกนี้ มันไม่ใช่แค่ของเก่านะครับ แต่มันคือเรื่องเล่า คือวิถีชีวิต คือภูมิปัญญาของคนท้องถิ่นเลย พอวัดรวบรวมมาจัดแสดงเนี่ย วัดก็กลายเป็นเหมือน พิพิธภัณฑ์มีชีวิตเล็ก ๆ นะครับ เก็บความทรงจำของชุมชนไว้ เป็นประวัติศาสตร์ของคนธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ
อ๋อค่ะ เห็นภาพชัดเลยค่ะว่า วัดต้นแก้วหรือวัดขุนคงเนี่ยไม่ใช่แค่วัดเก่าแก่เฉยๆ แต่มีความหมายหลายชั้นเลย เป็นทั้งการฟื้นฟูมรดกวัฒนธรรม เป็นหลักฐานประวัติศาสตร์จากเจดีย์แล้วก็ยังเป็นศูนย์รวมจิตใจ เป็นที่เก็บเรื่องราวชีวิตคนผ่านของเก่าๆที่จัดแสดง มันสะท้อนความผูกพันระหว่างวัดกับชุมชนได้ดีมากๆเลยนะคะ
ครับ ทั้งหมดนี้ทำให้เราเห็นภาพว่าการฟื้นฟูมันให้ความหมายมากกว่าแค่อนุรักษ์นะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นประเด็นทิ้งท้ายให้เราได้คิดกันต่อนะครับสำหรับผู้ฟังที่สนใจเรื่องแนวๆนี้ การที่เราเลือกจะฟื้นฟูโบราณสถาน ให้กลับมามีชีวิตชีวา มีคนใช้งานจริง ไม่ใช่แค่อนุรักษ์ให้คงสภาพเดิมเหมือนในพิพิธภัณฑ์ มันเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่ออดีต หรือการเล่าเรื่องอดีตไปบ้างไหม การทำให้ประวัติศาสตร์กลับมามีชีวิตเนี่ย มันทำให้เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ ๆ หรือว่ามีอะไรที่เราอาจจะต้องแลกหรืออาจจะสูญเสียไปในกระบวนการนี้บ้างหรือเปล่า ก็น่าคิดต่อยอดจากเรื่องวัดต้นแก้วได้นะครับ